ดีครับทุกคนเรามาอยู่กันใน map
เดท
เลี้ยว
<laughs> โอเคโอเค วันนี้เราจะมาทำภารกิจต่างๆใน map อย่างแรกเนี่ยคือการทำรถไฟที่เต็มไปด้วยสมบัติกูยังไม่เล่นเลยเพื่อน
เฮ้ย
<laughs> ไม่กัน
ไอ้เหี้ย
โอเค
มึงไง
ดูดูดู วุ้ย
โอ้
พี่ทองเยอะจังวะแม่งรวมทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย
<laughs>
เต็มเลยเนี่ย
แวะทุกที่ดูทรง
โคตรเยอะ
โอ้เงินแดง
เออ
ดูเงินมาดิพันสองมันเอาเล่นตัวนี้แน่เลย
เงินแดงโคตรเยอะ
ว้าว
ต่อไปผมขอตั้งชื่อให้ว่าปืนใหญ่ม้า
โอ้โหเฮ้ยอันนี้อยากทำว่ะ
เท่จัดเท่จัด
อยากทำมากเลยอ่ะ
เออ
นี่
โคตรโหด
โอ้โห อันต่อไป
Huh?
<laughs> อันนี้ไม่น่าเกี่ยวเพื่อน อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ขอตั้งให้ว่าจริงหรือเค้กนะครับ ข้อที่สามดู
เอามาไปติด
เอามาไปปีนของได้ด้วยเหรอวะ มันปีนตึกได้ด้วยเหรอ
อ๋อ เอ้ย
เอ้ยมันมันมีด้วยเหรอวะข้างบน
มีของข้างบนด้วยเออ
เออ มีด้วยเหรอ เราต้องไปหากันเพื่อน
ว่าต้องพิสูจน์แล้วเนี่ย
เอออย่าต้องไปหา
แล้วมันก็มีอีกอันนึง นี่
อุ้ยทานเออ
มีฐานต้องสี่อันมีขวานด้วย
โอ้ทานเยอะมาก ปกติปกติมันอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอทำไมมันขึ้นไปอยู่ข้างบนล่ะ
เออสี่บักมุมกล้องสูง
เฮ้ย
ไม่พูดไม่จา
อือฮึ
ปางฮะ
ต้องเอาเอารั้วเหล็กมากั้นด้วยปะเนี่ย
แปะด้วย อ๋อกดใช้
โอ้ย
อุ้ย
มุมสูง
อุ้ย
แล้วก็อันที่ห้าระเบิดมนุษย์หมาป่า โอ้ ที เอ็น ที โคตรเยอะ
ที เอ็น ที โคตรเยอะเออ โอ้โหไม่ปิวเลยอ่ะ
โอ้ระเบิดโคตรไกล
เออ
เราต้องเอามาลองเพื่อนมา ผมจะได้เป็นอาชีพนักเอาชีวิตรอดนะครับ ส่วนพี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย
ไม่เอารวยเร็วไปว่าเพื่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรวยไปก็ได้ กูโดนฟ้าผ่านะเพื่อน
ไม่โดนหรอก
โอเค โอ้โห โดน nerf แล้ว เหลือหนึ่งจุดห้าเองอะ
ขายได้อยู่เพื่อน
โอเค เฮ้ยม้าว่ะ เจมีม้าด้วย ม้าตัวเมียหรือตัวผู้เหรอเพื่อน
ดูก่อน
เราจะต้องไปบุกโบสถ์กับไอ้นี่เหมือง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้าทีมท่านหายไปไหนอะ
โอ้จบแล้วโดนหลอย
อย่าไปล่วงหน้าก่อนนะเพื่อนตามตูดมานะ
เอ้ยไอ้เจมันจะไปก่อนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราให้พี่มารู้ไปลากซอมบี้แล้วเราก็ชนไงเพื่อนไปไปไป
ไปเล
let's go
ย
เจออะไรชนแล้วนะพี่เข้าใจไหม
เนี่ยชนเรียบชนเรียบ
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปขับรถไฟเลี้ยวมึงระวังนะเจมฟิล์มมันโหลดสกีมาเล่นในมือถือด้วย
ไปบ้านข้างหน้าเลยเพื่อนอย่าแวะบ้านนี้ให้
ฟิล์มถ้าไอ้เจมไม่มีมาถ้าเรายิงโป้ง
อืม จอด ก็ตามนั้นแหละจะแวะทุกบ้านเลยเหรอ
เฮ้ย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 
ไปเลยฟิล์มไปเลยไปเลยแล้วคือข้างทางมันจะมีอ่าเหมืองอยู่นะครับมันจะมีฐานแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนไงเพื่อนแต่ตรงนี้ยังไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวเราจอดรอพี่มารุนะครับตอนห้าโมงเย็นตอนห้าพันเมตรด้วยเพื่อนแต่เราอาจจะตายก่อนก็ได้นะฟิล์มตรงเนี้ย
อ๋อ
เฮ้ยเห็นตัวแล้วเห็นตัวรถไฟแล้ว
เลยครับคุณคุณฟิล์มครับ
สวัสดีครับ
มีช่องยังครับเนี่ยที่ช่องว่าอะไรครับเนี่ย
ชื่อว่ามาจาน่า
อ่านี่นะครับผมแปะไว้ตรงหน้าคุณฟิล์มนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับอันนี้เป็นเด็กข้างไข่ของพวกเราสองคนใช่ไหมเจมส์
มาจันหน้า ใช่
อันนี้เลี้ยไข่ซ้ายหรือไข่ขวาครับเนี่ยหรือว่า
โอ้
หมดด้วยขอโทษนะครับที่ไม่สุภาพทุกคนไปครับสหายเสื้อสูทสำหรับใส่ทำงานเสื้อสุดเท่ของ Atgiz เสื้อซิกมาที่เป็นหน้าของผมเองสามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่ม Roblox Atgiz ลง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 จอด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 ฟิล์มจอดจอดฟิล์มระวังฟิล์มมันมืดมากโอ้มืดมาก
มือจริงกำลังไปกำลังไป
เราจะมาพิสูจน์ความจริงว่าจริงหรือเค้กที่มีทองอยู่ข้างบนมันเอาไปแบบมุมนั้นยังไงวะอ่าโอเคนะครับแล้วกระโดดขึ้นต่อตัวเจมเจมต้องกระโดดขึ้นจากข้างหน้านะข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวมันจะนั่งเรามาจะลงโดดขึ้นขึ้นมากระโดดเดียวกระโดดเดียวกระโดดกระโดดเจมกระโดดกระโดดเอ้ยก็ขึ้นมาแล้วมาดูนะครับมีไหม
หามุมดีๆเพื่อน มีไหมมีไหม มีไหมเพื่อน
ไม่มีเพื่อน
มีเปล่ามีเปล่า
โอ้
มึงเดินหลอก้
โอ
ตัวแท้คลิปแหม
ขี้ตัว
ตัว
หลอกอ่ะ clickbait อ่ะเจม clickbait
ตัวจัดคิดตัวจัด
เออป้อมตำรวจสามอันเลยเหรอเพื่อนเอาดิ
อุ้ยมันเป่ามาใหม่หรอ
ไม่รู้อ่ะของน่าจะเยอะน่าดู
เดี๋ยวเราจะเก็บป้ายทะเบียนเอาไว้ทุกอันนะเพื่อนเราจะไปตกแต่งรถกันเท่ๆ
โอเค
เออ
เอาเจมส์น้องฟิล์มตาย
โดนลุมโดนลุม
มีเสียงตับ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 ตอนนั้นรู้ไหมฟิล์ม
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเฉยเฉยเหมือนปลาเลยอ่ะฟิล์มโอเคฟื้น
เฮ้ยมีกล้องเจอกล้องถ่ายรูปเจอกล้องถ่ายรูป
โอ้ย bug bug เออเคเคเคเก็บไว้เก็บไว้ไอ้เจมส์ได้เกาะเงียบเลยนะ
โอ
กูก็ได้หมวกเหมือนกันมานะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองกล้องกันนะ
้
เฮ้ยได้เฮ้ยได้เฮ้ยได้แล้วกูยิงปืนเฮ้ยเฮ้ยกูยิงปืนข้างนอกได้มึงดูนะเฮ้ย
ต้องเอากล้องไปอยู่ เฮ้ย
ยิงโจรตรงนั้นให้เพื่อนเห็นโจรไหม
โจรสามตัว จริงๆมันยิงจากตรงนี้ก็ได้มั้งเพื่อน <laughs> ผมยิงไม่โดนหรือว่าอะไรวะเปลืองกระสุนแล้วเพื่อนข้อนี้ทำได้จริงเราทำผ่านแล้วเพื่อนหนึ่งข้อ Let's go ถึงแล้วถึงแล้วทุกคนเอาของมาขายทุกคนเดี๋ยวเราเป็นคนเก็บนะครับแล้วก็เก็บไว้คนเดียวกับตัวเลย
ได้เลย อ้าวไม่ไม่ใช่อย่างนั้นดิที่เราตกลงกัน
มานะครับได้เวลาเก็บเงินมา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 นี่เงินอยู่หกร้อยสีมามามาเจมมาด้วยเจมเพื่อนอุ้ยมีไดนาไมต์ด้วยว่ะ
โอเคโอเค กำลังไปโอ้โห
ไปเจมออกรถเลยพี่เดินตามมานะ
ตามไม่ทันนะเพื่อน
กระโดดกระโดดขึ้นรถไฟกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา no ไปไปไปมีแก๊งหมา
เฮ้ยลังโจรลังโจรลังโจร
ใครเร็วใครได้เว้ยใครเร็วใครได้เว้ยใครเร็วใครได้เว้ย โอ้น้ำมันง
ไม่มีอะไรไปเลยทั้งนั้น
ู เฮ้ยข้างหน้ามีมนุษย์หมาป่าชนมันเลยฟิล์มชนมันชนมันชนมัน
เฮ้ยชนเลยชนเลยชนเลย
เบรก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 เก็บเก็บก่อนต้องแปดสิบบาท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนขวามือมีมีมีอยู่บ้านว้าวมีถ่านด้วยมีเงินแดงข้างในบ้านด้วยเก็บไว้ก่อนเลย
เฮ้ยแบงค์มันปรับใหม่มา
สามห้าหนึ่งหนึ่ง
เออธนาคารใหม่นี่ทุกคนอุ้ยมีระเบิดด้วยแล้วรหัสอยู่ไหนวะโอเคเปิดแล้วเนี่ยเก็บไปให้หมดเลยฟิล์มเงินแดงแต่ห้ามกดเก็บแบบเก็บเข้ากระเป๋าอะ
โอ้ยกูโดนหมาป่าลุมเส้นสองตัว
เออตับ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 
ตายแน่ตายแน่
<laughs> พี่มาป้ามาพี่มาป้ามาว้าย
ตายตาย
เอ้ยเอ้ยว้าว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวมึงคนเดียวเพื่อนเดี๋ยวมึงคนเดียวเพื่อน
เออ
กูไปแล้วกูแอบบนรถไฟนี่เลยเพื่อน
โอ้
โอเคเช้าโอ้โหเดี๋ยวขอวางของไว้รถไฟก่อนเพื่อนดิ้นดิ้นมานะ
โอ้ย
ดิ้นเลยอยู่
เดี๋ยวกูไปรอหนึ่งหมื่นเมตรตรงนู้นนะเพื่อน
เออ
มาเพื่อนฟิล์มไปรอรถไฟแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมาขอให้เจอผ้าพันแผลหน่อยเถิด
สักอันก็ยังดี
อยู่นี่ก่อน
เฮลมีโอ้ยโดนเผาเออ
อยู่นี่ก่อน
งั้นมึงยิงปืนนะเพื่อนยิงปืนได้ปะ
เอ้ยหัวหลุดหัวหลุด
<laughs> เกิดยิงดิเฮ้ยเออประโยชน์หน่อยเราควรทำอะไรก่อนดีวะเจมส์ระหว่างชุบฟิล์มกับซื้อของก่อน
เออยิง
ทุบก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซื้อของก่อนดี
ชุบก่อนก็ได้เดี๋ยวไม่มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่มีคนช่วยไงเตรียมมา
โอ้เกิดใหม่เฮ้ยมันบั๊ก
โยนของเฮ้ยยิงได้ไงวะเฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
บักใหม่เฮ้ยมึงยิง โอ้ตอนนี้เรามีระเบิดเยอะมากเลยนะน่าจะระเบิดตู้มได้เลยนะเพื่อนแล้วก็อันนี้นะครับเราจะซื้อลูกกรงเอาไว้กันซอมบี้ด้วยนะไปเพื่อนประกอบรถกูซื้อไปเยอะมากเลยเนี่ยเก็บไปให้เจมส์หน่อยเฮ้ย
เช็ค
เฮ้ย
เจมส์ทำไรอ่ะเจมส์
มันจะระเบิด เหี้ย
เจมส์ ระเบิดหมดเลยป่ะน่ะกี่อันน่ะโอ้อุตส่าห์เก็บมาโหเหลือสองอันเจมส์ไปไปไปครับเฮ้ยทุกคนเราได้แวมไพร์มาพอดีเลย
โอ้ระเบิดเบิด
เอา เอา เฮ้ยทุกคนได้แล้ว <laughs> พาได้แล้วเจมส์
ว้าว
ขับขับขับเพื่อนขับขับขับเลยขับเลยเจมส์ทำอะไรอ่ะ
มันเป็นเกย์
เปล่าหาย
อ๋อ อ๋อหายแล้ว อ้าว เฮ้ยหมู่บ้านเพื่อนหมู่บ้านวู้เดี๋ยวเราไปล่อเอ้ยมึงขับรถไฟไหมเดี๋ยวกูล่อซอมบี้ให้
เออได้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 
โอ้
ไปรอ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 โอเคไอ้มากูเจมส์ไอ้เจมส์มากู ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
มาหมดหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย แต่กูแอนตื่นอย่างนั้นนะกระสุนหายไปไหนหมดอ่ะ
กระสุนหายไปเลย
ว้ายหมาป่ามาหมาป่ามาไปเลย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 
ยังไงมีไฟ
let's go let's go
เฮ้ย
เฮ้ยใครจุดระเบิดไอ้เหี้ยใครใครจุดระเบิดไอ้ทำทำไมวะ
ว้า
ไอ้เจ๊
โอ
มึงทำทำไม้เจ๊หมาป่าทางขวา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 เจ๊ไม่เลว
ย
อะไรกูทำอะไรก่อน
มึงยิงแต่ระเบิดเหรอ
เออ
ไม่ไม่ได้ยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอะไรโรงงานเทสลาเดี๋ยวเราค่อยมาไหมกูไม่มีกระสุนเจประกอบร่างรอก็ได้นะ
โอเคโอเคโป้งโป้งดึงคันโยกมาแล้ว
ดึงคันเดียว
สู้ๆเพื่อนโอ้ยฟ้าครึ้มเลยว่ะ
เอามากูตาย
ถ้ากูโดนฟ้าผ่าตานี้จะหามากนะเพื่อนแล้วอยู่คนเดียวได้ไงประเด็นอ่ะเฮ้ยเกือบใกล้เคียง
เอ้ยอะไรวะ เอ้ยจะล้ม
เดี๋ยวเราจัดแบงค์แดงก่อนนะทุกคนแบงค์แดงจะอยู่ฝั่งขวาของตรงนี้นะครับ
โอ้กินไม่ทันใช้ไปเด็ดไม่ทันจะเต็มแล้วเมื่อกี้นี้
ถ้ามันไปแล้วเนี่ยปืนอยู่ไหนวะหาปืนไม่เจอมืดจัดปืนกระตุ้นไฟฟ้าอย่าห้าว
พี่ไม่เอากระสุนเพื่อนเอาไปห้าห้าแม็กก่อนตายง่ายดีเดี๋ยวค่อยซื้อให้ใหม่ล็อตหน้า
จะ โอเคโอเค
เอามันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งถ้าซื้อให้เยอะเดี๋ยวมันตายบ่อยไง
ห้าแม็ก
เดี๋ยวกูไปสำรวจเส้นทางก่อนเพื่อน เออบินไม่ได้แล้วอ่ะ
เราจับมันอ่ะเจมจับศพมาบินอ่ะนี่ไงเจมนี่ไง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 มาดูมาดูดูมาดูดูข้างนอกดูข้างนอกกูรออยู่ข้างบนเออเอา
เฮ้ย
เสบียงพร้อมปืนพร้อมกระสุนพร้อม let's go โอ้มีม้าสีขาวนะครับคุณจะเสี่ยงโชคหรือไม่ว่ามันคือยูนิคอร์น
จอด
อืม เอ้ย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 
โอ้ ตกใจฟีมันออกมาจาก
เย้มานิโกกู
ไอ้เหี้ย
อย่ากระโดดเอา
เอ้ยกูตกตก
เจมไปเลยเจมไปเลยไปเลยเจมไปเลยไปเลยไปเลย
กูตก ไม
กูทิ้งมาแม่เพื่อน
่
เฮ้ยแบนโจ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยลังโจรอ่ะเพื่อนเอาน้ำมันหมดตรงไหน
นี่แหละนั้น
โอ
น้ำมันหมด้ เราไม่มีถ่านกันเลยอ่ะเฮ้ยกลัวกลัวมาของเราวิ่งไปฟิล์ม
โอ้ สวยแล้ว
ไอ้ไอ้พี่เป็นมามึงเห็นไหมตรงมึงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นเห็นเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเอาศพเป็นพายใส่ก่อนแล้วกันโอเคพอไปถึงอยู่เพื่อนเฮ้ยปราสาทเดี๋ยวค่อยมาไหม
เออ
เดี๋ยวกูไปรอมานะเพื่อนเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เชี่ยมันออกมาเลยวะ เชลเพื่อนเชล นี่ไงเป็นจอตะโกเป็นจอตะโกเป็นจอตะโก
เอ้ยเชี่ยหมาน้อย โอ้ข้างหลังอู้ซอมบี้มาไงวะเนี่ยโอ้ยน้ำมันงูโอ้ยน้ำมันงูหมดแล้วมันหมดแล้วเอ้ยอย่า
ตายมึงตายแน่เจ
โอ้ย
แล้วกูกำลังเดินไป
เอ้ยเกิดมาอีกรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
อ่าทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเราจะเอาไม่ไม่เหมือนเขาเป๊ะนะครับเงินแดงไม่น่าเยอะเท่าเขาแต่บอกเลยว่าสวยกว่าแน่นอนใช่ไหมเพื่อนเพราะเราเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ใครไม่สวยเม้นมาไม่สวยผมไม่ถีบหน้าเลยไอ้ฟิล์ม
แน่นอน
อ้าวอ้าวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ถือเบนโจฟิล์มถือเบนโจไว้ปกติมันจะกดเชื่อมตรงเบนโจได้มันแก้แล้วปะเนี่ย ติดไม่ได้แล้วนะครับอดเลยข้อนี้เราทำไม่ได้นะครับทุกคนดูเงินดิไม่สนใจเก็บไปนิดนึงเหรอ
เออ
นี่มึงขี้เกียจกันนี่หว่าเนี่ย
ไม่ครบ
ก็ให้คนคูณตังค์เก็บไงเยอะตังค์เยอะ
เหมือนเป็นเบ้เลยอ่ะอาชีพเนี้ย ต้องคอยซื้อกระสุนให้ เฮ้ยมีม้าป่ะเพื่อนจัดตรงไหนไหมแต่เราแต่เรารวยแล้วล่ะเราไปเลยเราปล้นแค่ธนาคารแล้วเรากลับเลยไหม
แค่ แล้ว
ได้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 
แล้วก็หาถ่านด้วยเพื่อนเราไม่มีถ่าน
มาดิ มาดิ
โหจัดโหจัดโหจัด
สู้สู้เว้ยสู้เว้ย
เฮ้ยบ้านบักในธนาคารทุกคนจะมืดแล้วนะฟิล์มวิ่งกลับอะไรก็ได้ก็อยากเห็นภาพภาพหนึ่งอ่ะเจมส์ว่ามึงสองคนอ่ะ
สู้เว้ย
เปียง
ฐานฐานมีฐานปะโอ้ไม่มีฐานอู้
อ้าว ไอ้ พูดพูดไปว่ากูอยากเห็นภาพนี้แต่ไม่อยากเห็นกับตัวเอง อ๋อกูสิบเปอร์เซ็นต์นี่หว่ากูลืมไปเลย นี่นะครับสภาพรถไฟเราตอนตอนนี้สวยขึ้นนะครับเรายังไม่เจอเหมืองถ่านเลยอ่ะเพื่อนที่มันมีถ่านอยู่ข้างบนอ่ะ
นั่นดิ
จอดเลยเฟรมโอ้ยนี่ไงถ่านโอ้ยมีมีมีเหมืองถ่านเห็นปะเรามาดูว่าตรงนี้จะมีจริงหรือเปล่าหรือว่ามันจะหลอกเรา เฮ้ยเฮ้ย
มีจริงเออ
นี่เหรอ
ไม่มี
โอ้ย
โอ้ย
ข้างหน้ามีป้าปาการอ่ะเพื่อนมีเงินแดงประมาณสิบปะ
เดี๋ยวกูไปก่อนนะเพื่อน
แย่ละ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เรียบร้อยทุกคนรถเรานี่นะครับมีป้ายมากมายนะของธนาคารแล้วก็นี่ครับทองแล้วก็เงิน ยังตั้งได้ติดแถวนี้อีกนะครับอีกสักสองสามธนาคารนะถึงจะครบ
ไม่มีอะไรละชิวจัดเฮ้ยม้าขาวสองตัวนี่
เฮ้ย
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ยไปเพื่อนขอให้เจอยูนิคอร์นแต่มองไกลๆแล้วเหมือนไม่ใช่เลย
ไม่ใช่กูเสี่ยวกูโดนฟ้าผ่าวะ
กูไม่ออกไปเลยขาดแต่กูโดนฟ้าผ่า
ได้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  นักล่าปืนนี่หว่า
อุ้ยโอ้โห กี่โมงแล้วเจมส์กี่โมงแล้วฟิล์มโอเคเช้าแล้วอ่าไปเพื่อนไปกันเลยไหม
ไม่ไปกันเลย
ไปเลย เอ้าทำไมกระสุนกูหายไปไหนหมดวะ
อ้าวคือมึงใช้หมดเลยหรือเปล่าไม่บอกอ่ะ
ไม่ใช่กระสุนอันเนี้ยบนรถไฟเนี่ย
อ๋อกูโยนทิ้งให้หมดเลย
เอ้ยทำไม
อ้าวไอ้เหี้ย
มันรกไงโอเคนี่แหละธนาคารหมู่บ้านใหญ่อยู่
ไปเลยแค่นั้นแหละ
แต่เราไม่เจอฐานขายบ้างเลยนะตั้งแต่เรามาเนี่ย
เราเจอแต่ด่านแรกๆอะแต่เราไม่ได้ซื้อ
เงินแดงธนาคารเยอะมากเลยนะเงินแดงบ้านธรรมดายังมีเลยโอ้เจอฐานด้วย
เย้ยซอมบี้ซอมบี้
เอโอเอเอโอเฮเอเฮเฮ นี่ทุกคนสวยมากเลยมุ่งหน้ายาวเลยเพื่อนแล้วก็ล็อบบี้
อีกเจ็ดพันเมตรนะครับทุกคน
เฮ้ยม้าขาวอ่ะเพื่อนโอ้โหสองตัว
แวะเปล่าแวะเปล่า
มาฟ้าผ่าฟ้าผ่าจอดก่อนที่จอดก่อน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 กูจะเข้าไปอยู่ข้างในจอดจอด
จอดแล้วจอดแล้ว
ฟ้าผ่าถ้ามันผ่ามันก็ผ่าลงหัวได้เจมนะเพราะว่ากูมีที่กำบังไงเจมระวังนะเพื่อนโอ้ย
เออมา <laughs> ตัว
เอาเดิมก่อนเอาเดิมต้องหา
ตัวแตกไหม
ที เอ็นที
อ๋อ
นะทุกคนจุด checkpoint นี้ไม่มีเอ้ยมีมีโอ้ยเจมมีจัดเลยนะครับ ที เอ็น ที เราจะแบบสลามไปเลยกุ้ม เราจะระเบิดไปทีละตุ้มเลยนะเดี๋ยวเราล่อมันไว้ตรงอันนี้ตรงไหนดีเพื่อนหรือว่ารถรถไฟนี่แหละเนาะอุ้ยดูดิ
ต้องมีคนหนึ่งสละชีวิต
เดี๋ยวทอดเอาทอดออกไปก่อนนะทอดออกไปก่อนไอ้
เฮ้ยมีคนตาย
เจิมชุบกูชุบกูเพื่อนโอ้ my god ระเบิดจริงหรือเปล่าวะขอ
นี่แหละตรงนี้แหละ
test หน่อยดิ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ระเบิดจริงเปล่าเอ้ยของแท้นี่นะครับคือระเบิดของเราที่เราเตรียมไว้บอกเลยว่ามันได้บึ้มแน่นอนเพื่อน
<laughs> ดิบบึ้ม
และนี่ก็คือรถไฟของเรานะครับดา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 
<laughs>
นี
เฮ้ย่ฟ้าผ่าระ
โอ้โ
อุ้ย
วัง
ห
ไม่ผ่ากูหรอกกูเป็นนักรีวิวนี่อู้ ไปไปประกายทุกคนเหมือนไหมเพื่อนเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเหมือน
เหมือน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 
นี่นะครับมีทองแล้วก็มีระเบิดนะครับมีจามทองนะแล้วก็มีรูปปั้นบรรพบุรุษของพวกเรานะครับขี่กระบืออยู่แล้วก็นี่ไม้กางเขนส่วนนี้ก็เป็นป้ายธนาคารที่เราเก็บมาโอเคเพื่อนพร้อมเดินทางไป แปด หมื่นเมตร
Let's go
เลย
คลิปนี้จะใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ยกว่าจะได้ของขนาดนี้ let's go let's go let's go
ขี่เข้าเลยขี่เข้าเลย
เก็บมันเพื่อนเก็บมันเก็บมัน โอเคทุกคนเก็บเงินแดงไหมเงินแดงตรงนี้เยอะมากนะทุกคนแล้วกูเรียกกันนะเพื่อน
เรียกเลยเรียกเลย
โอเคเรามามาหามนุษย์หมาป่านะครับไฟพร้อมเพื่อนไฟพร้อมทุกคนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เราจะต้องจากลารถที่สวยงามมาแล้วมันมาแล้วยิงตัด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 มันหน่อยเพื่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ววิ่งมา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 ให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมาฟิล์มจุดแล้วกูจุดแล้วกูจุดแล้วมันจะไอ้ไปรอดรอดไปรอดไปรอดไป
รอกูรอทุกคน เอ้ยมึงมานี่มา
ไอ้ตายครูมันมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายกูไปแล้ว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 
ชีต
มันตามมึงอะเจมส์เก็บน้ำมันงูมันไม่ตายอะ
โอ้ยชีต โอ้โห
จริงเหรอตายแล้วตายแล้ว
โอเคเมื่อกี้เล่นมันลดเยอะวะเพื่อน
ไม่เยอะเลยไม่เยอะเลย
รถไม่ถึงครึ่งเลยเมื่อกี้นะ
ตันแทบไม่โดนเลยเนี่ยมันยังเหลืออยู่เลยเว้ยเก็บเงินเพื่อนเก็บเงินเก็บเงินเงินวู้
เฮ้ย ไม่ มาเข้ามา
เร็วใครได้เรียบร้อยจบสักที
เย้ เย้
อย่าลืมนะครับไปติดตามช่องพี่มารู้แล้วก็ช่องมาจ้าด้วยนะไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมไปซื้อเสื้อพวกผมสองคนด้วยล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย